ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ ในเป็น อี พี สิบสองพี่น้อง การเดินทางครับผม เอามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดมะนาวพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ การทำคลิปนะครับ คลิปรถไถนาเดินตามครับผม เดินลมชมวิวทิวทัศน์ ข้างทางไปเรื่อยๆครับผม ลมชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ ชมวิวข้างทางนะครับ รถอีแต๊กคู่ใจ ไปเรื่อยๆ กับทีมงาน ลุงจันทร์ โปรโมชั่น นะครับเออเด้อครับเด้อ เป็นคลิปรถไถนาเดินตามครับผม หาของก่อน มานบ่มานบ่ เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เมื่อกี้มานอนนี่ใส่นอนเข้าไป
นี่หยัง
เห็นไหม น้อง ไอ้ร้านห้วยงานบ่ เอามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ใบมะกรูดมะนาวเวอร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปไปเรื่อยๆครับผม คลิปนี้อาจสิยาวแน่จังหน่อย เดินลมชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ กับรถอีแต๊กคู่ใจ ขาไปขามาพี่น้อง รถไถนาเดินตามพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผม ลมชมวิวนะครับ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆกับ ทาง ไปเขา เจ้าละสิไปใส่มา เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผม Subscribe ไว้บางคนบางหน้าพี่น้อง ใจในการทำคลิปนะครับ คลิปรถไถนาเดินตาม รถคู่ใจของลุงจันทร์พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน มีอย่างเห็นพี่น้องเป็นคลิปเลยแต่คือเก่าหรอกพี่น้องเอ้ย ปีสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบแล้วพี่น้อง สิบเอ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องมาดันคือเก่าเด้อครับเด้อมาดันคือเก่าครับ ดันเหมือนเดิมครับผมดันเหมือนเดิม รถอีแต๊กคู่ใจนะครับ รถไถนาเดินตาม ตามไปเรื่อยๆพี่น้องตามไปเรื่อยๆตอนนี้ถึงห้วยตาเที่ยวแล้วครับห้วยห้วยตาเที่ยว ให้พี่น้องเบิ่งห้วยตาเที่ยว สะพานนี่ก็เป็นสะพานใหญ่คือกันล่ะครับเป็นสะพานข้าม ข้ามแม่น้ำคือกันครับผมข้ามแม่น้ำตาเที่ยว นะครับผม น้องคลองบึง ให้พี่น้องเบิ่งครับผม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเบิ่งเอา แม่น้องคลองบึง ก็เดินทางไปเรื่อยๆครับ หอดพุ่นละ หอดปากทางสามแยกแล้วพี่น้อง อันนี้ให้เบิ่งโดนๆซะก่อน เบิ่งไปเรื่อยๆ ให้เบิ่งทิวทัศน์ข้างทางพี่น้อง เดินลมชมวิวทิวทัศน์ข้างทาง ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับดูข้างทางนะครับ ชมวิวไปเรื่อยๆ ขากลับไปไทยอีกพี่น้อง แต่ละสิบนาทีสิบห้านาที แปดนาทีเก้านาทีละ <coughs> ให้พี่น้องเบิ่งจุใจครับบัดนี้เที่ยวนี้ เอายาวๆไปเลย เอามาแล้วเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม คลิปไปเรื่อยๆครับผม แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์กดติดตาม Subscribe กำลังใจนะครับครับเรือแปดแสนแล้ว ชมวิวทิวทัศน์ข้างทางนะครับผม วิวทิวทัศน์ข้างทางกับรถอีแต๊กคู่ใจ ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ ครับก็มีอย่างไรครับ เดินชมวิวข้างทางไปครับ ชมวิวทิวทัศน์ข้างทางนะครับ เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อผมก็กล่าวว่าสวัสดีครับผม